ได้แล้วพี่นะเป็นไงมากพี่ ปวดขา จ้ะ ไม่เป็นไร
อยากรู้ว่าติดที่ตรงไหนอะคะ
อะไรเรามาเดี๋ยวดูให้เราถามโอเวอร์โทนก่อนว่ามันบอกอะไร
ประมาณว่า
แม่แล้วก็จะพญานาคตามมาสองเจ้ากรรมเก่า พญานาคกับเจ้ากรรมเก่า แม่นี่แต่แม่ท่านจะบอกเรื่องแม่เลยนะ แม่ตอนนี้แม่อยู่ไหน
น่าเป็นเจ้ากรรมเก่า
ระวังเขาเป็นเบาหวานนะ ระวังจะง่อยพิการนะ เข้าใจมาร่างกายระบบร่างกายเขาอะตอนนี้เขาเป็นอะไรบ้าง
นั่งรอตรงนี้ได้นะคะ เขานั่งรอคิว
อย่างลงเลย
นะ
พี่แบ่งเที่ยวนั่งได้
ระวังเส้นเลือดตีบหัวใจตีบมันจะง่อยจะพิการนะที โอ้ยกินส้มโอบ่อยๆก็หายแล้ว เด็กไว้แล้ว บอกแม่กินส้มโอ
ดูดีครับด้วย
นะ ของเรากับพญานาคตามมาสองทำอะไรเนี่ย ขนทราย ขนทรายขนดินถวายพระสงฆ์อย่างเดียว อื่นๆไม่มีอะไร อยู่ที่พญานาคทั้งสองอ่ะ เจ้ากรรมเก่า
จะย้ายไปอยู่อุดรค่ะอาจารย์จะขายบ้าน ได้ เร็วนี้ไหมคะ
ขายได้ขายได้ไม่ยากหรอก ขายได้ บอกพระแม่ธรณีนะพระภูมิเจ้าที่ที่นั่นนะให้ท่านโมทนาบุญด้วยช่วยขาย ย้ายไปเถอะย้ายไปแล้วก็รวย
จะคือมีเกณฑ์จะต้องไปปีหน้านะคะแต่ว่าอยากไปพยายาม เดือนนี้เดือนหน้า
นู่นพระแม่ธรณีตั้งไว้ศาลข้างหลังขอแล้วกัน
อะไร
เยอะเยอะ พี่ทำไร มีเสริมอย่างเดียวเนี่ยพอแล้วรวยขออนุญาตลงไปเวียทานนะมาที่เคาะข้างหลังเห็นไหม ทำสักคนละ200วัดไหนก็ได้เนาะชำระหนี้สงฆ์ไปเนาะ
พี่เป็นพี่แมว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 เดี๋ยวแป๊บนึง
เอาลงแล้วนี่
ไปนี่
ดูสิ เป็นไง จ้ะตรงไหนไหม ถ้าลงแล้วมาตรงนี้ใช่ไหมยืนไว้ เอากอดอก อ่ะเดินดูลงไหม
วันนี้แมวไม่มา วันนี้พาเพื่อนมา
ดีไหม เออถึง100ลงที่กี่เปอร์เซ็นต์แล้วพี่
ก็ เดี๋ยวนะคะ เหลือ น่าจะอยู่ที่ 80% นะคะ
ดีแล้วไปทำบุญเนาะ อ่ะใครจดอ่ะ โอเคจดให้พี่ครับ
จดอยู่
จดยัง
อันนี้
ทำบุญ
ทำบุญคนละ200
เออ
ให้
มดปลวกพญานาคงูผีเจ้าโหงเจ้ากรรมทั้งหมดอ่ะเขียนแค่นี้ก็ได้ อ้าวแมวอ่ะ
วันนี้มาพาเพื่อนมาอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
เอาดีแล้วนี่หายแล้วน่ะ
ก็จะพามาอีกค่ะ
เออได้เอารวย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 ก็รวยอยู่แล้วมา
อาจารย์เสริม
เอารวยรวยรวยเยอะ หาเข้าไป พี่ผู้ชายไปไหนอ่ะ อ๋อเอาดี รวยเยอะนะ ดีนะ